สำหรับใครนะคะที่หน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ เรามาแนะนำแบรนด์ตัวนี้เลยค่ะ เป็นแบรนด์ของอริสาโมอินะคะ ก็จะมีสบู่รากโสม เซรั่มไฮยา แล้วก็จะมีครีมเฟชชั่นเคียนะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่รากโสมนะคะ มีสารสกัดจากสมุนไพรเก้าชนิดนะคะ ที่จะช่วยรักษาฝ้า กระสิว จุดด่างดำหน้าหมองคล้ำได้นะคะเจ็ดวันแรกนะคะ ถ้าใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็นจะรู้สึกแล้วก็เห็นผลเลยว่าหน้าดีขึ้น ขาวขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็ใครที่เป็นสิวอักเสบอุดตันนะก็จะทำให้สิวแห้งลงค่ะ ใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ เช้าเย็นแล้วก็ตัวนี้เวลาเราล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่มไฮยาค่ะเซรั่มไฮยาของเรานะก็จะช่วยเติมเต็มใครที่เป็นร่องลึกนะคะริ้วรอยลึกๆนะคะ มันก็จะช่วยทำให้มันตื้นขึ้นนะคะ เซรั่มไฮยาของเราเป็นเซรั่มไฮยาที่เข้มข้นมากๆ แล้วก็ซึมสู่เข้าผิวได้เร็วมากด้วยค่ะ ถ้าใครที่เป็นริ้วรอยบางๆนะคะ เป็นร่องบางๆแบบนี้เซรั่มตัวนี้จะช่วยรักษาให้หน้าเราเรียบเนียนได้เลยนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำนะคะทำให้หน้าเรานุ่มชุ่มชื่น ถ้าเราใช้เซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วก็มาใช้ครีมตัวนี้เป็นครีมของ Facial Clear นะคะ ถ้าทาวันแรกทุกคนจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราจะนิ่มมากๆเลย ครีมตัวนี้นะคะจะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เราก็ทา ทาเซรั่มเสร็จแล้วเรามาทาครีมตัวนี้นะหน้าเราจะนุ่มเหมือนหน้าเด็กเลย ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะให้หน้าเราดีขึ้น สิวดีขึ้นนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำทุกคนสามารถซื้อได้ค่ะ จากราคาเกือบพันนะคะ ก็จะเหลือหกร้อยบาทค่ะ ก็จะได้สบู่รากโสมนะคะ เซรั่มไฮยา แล้วก็ตัวครีมเฟชชั่นเคียร์ค่ะ ไปดูแลหน้ากันนะคะ